พี่น้องครับ มื้อนี้เฮามาหยอดน้ำกรด 4 โมงแลง ว่าสิหยอดตั้งแต่เที่ยง ไปธุระกลับมา ก็เลยกลับมาหยอด อ้าว มาเบิ่งใกล้ๆ บาดนี้ น้ำยางยังย้อยปั๊บปั๊บอยู่ มาเบิ่งบาดนี้ว่ายางเฮาได้หลายปานใด มาเบิ่งใกล้ๆ ครับ ใกล้ๆ นะครับ เกือบเคิ่งคุนะครับเนาะ เกือบเคิ่งคุ คันแม่นถ้วยละโลก็ประมาณสองถ้วยนะครับเนาะ สิหยอดเด้อบาดนี้ อันนี้ผมใส่น้ำกรด ใช้น้ำกรดชีวภาพนะครับ ตราดอกแก้วนะครับ หยอดแล้วก็คน โอ้ เกือบเคิ่งคุครับพี่น้อง เบิ่งใกล้ๆ เบิ่งใกล้ๆ ครับ โอ้ ครับพี่น้องเอ้ย ครับ โอ้ ออกดีครับ ออกดีครับ อากาศก็ยังบ่ทันเย็นเด้นี่ ขนาดอากาศยังบ่ทันเย็นเด้นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวหยอดแล้วแล้วจั่งสิเอาปุ๋ยมาพ่นบาดนี้ หยอดแล้วเฮาก็เอานี่ใส่คืนนะครับ สามมีดครับ ยางนี่ สามมีดนะครับ โอเค ยังย้อยอยู่